เอาล่ะฮะ วันนี้เราอยู่กับ The Skibidi War ของคุณ Virlance ต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้สู้กันมันหยดติ่งๆมากๆ และในตอนนี้จะมีอะไรบ้างสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Virlance เปิดฉากมาเราจะเห็นพวก Cameraman ที่นำทีมโดยพี่คิริโตะครับ ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกพี่แกจะอยู่บนยาน ซึ่งในระหว่างนั้นจะมีคำสั่งที่ส่งมาถึงกลุ่มพวกนี้ด้วยครับ โดยที่พี่คิริโตะจะเป็นคนยกมือขึ้นมา ผู้ฟังการสื่อสารจาก Elite Computer Man ฟังนะ พวกนายเพิ่งเคยมาถึงประตูฝั่งตะวันตกของสำนักงานใหญ่ พวกเราเสียการติดต่อกับพวกหัวไมโครโฟน ตั้งแต่การบุกรุกของพวกไตเอเดียน และตอนนี้ไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลย โดยเราจะเห็นว่ามีกลุ่มพี่ Cameraman พี่ Large Cameraman ที่รอยืนต้อนรับพวกพี่คิริโตะอยู่ แถมพอมาถึง พี่แกก็จะกดไลค์ให้พี่คิริโตะด้วย ซึ่งพี่คิริโตะก็จะกดไลค์กลับเหมือนกัน ก่อนจะยกข้อมือขึ้นมาฟัง Elite Computer Man ต่อ พวกเราไม่ควรที่จะปล่อยพวกเขาไว้กลุ่มเดียว ในขณะที่ไม่มีไททันปกป้องพวกเขา แต่พวกเราต้องการกำลังเสริมในแนวหน้า นอกจากนั้น Toilet Emperor ก็อยู่ในแนวหน้าด้วย มันจะแย่ได้แค่ไหนกันเชียว เรากำลังจะถึงประตูทางเหนือแล้ว เราจะไปรวมกลุ่มกันส่วนกลาง เมื่อเราถึงจุดนั้น หลังจากคุยกันจบ เราจะเห็นว่าเบื้องหน้าของพวกกลุ่ม Cameraman จะมีพี่หัวไมโครโฟนอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งจากที่เราดูเจ้าหัวไมโครโฟนตัวนี้ ดูท่าจะติดเชื้อ Necromancer ไปแล้วแหละครับเพราะหัวสีเขียวเชียว แถมพี่ Cameraman คนข้างหน้า ก็เดินเข้าไปแบบไม่เกรงกลัวอีกด้วย ซึ่งพี่ Cameraman จะยื่นมือออกไปเพื่อช่วยเหลือพี่ไมโครโฟนแมน แต่ดูเหมือนว่าพี่ไมโครโฟนแมนจะลุกขึ้นมายืนได้แล้ว ก่อนจะตูมซัดหน้าพี่ Cameraman เขาอย่างจัง หลังจากนั้นกลุ่มพี่คิริโตะก็ยิงอัดใส่ละสิครับเรียกได้ว่าโดนยิงจนระเบิดไปเลย แต่ก็มีพี่หัวไมโครโฟนอีกตัว ที่กระโดดมาอย่างไกล และตะครุบตัว Cameraman ที่อยู่ข้างหน้าพี่คิริโตะไป ซึ่งพี่คิริโตะก็จะวิ่งไปถีบสกัดให้ด้วย แม่ถีบซะกระเด็นไปเลย แต่เท่านั้นยังไม่พอ พี่คิริโตะยังเอาปืนยิงใส่อีกด้วย แต่ดูเหมือนปืนจะเบาไปหน่อยครับ พี่ Large Cameraman เลยรับจบ ยิงซัดใส่ไปอีกหนึ่งที ระเบิดตุ้มตัวเย่ไป พี่คิริโตะก็เลยกดไลค์ให้ไปหนึ่งทีครับ แต่หลังจากนั้นกล้องจะ pan มาด้านหลังพี่คิริโตะทำให้เราได้เห็นพี่ Large Microphone Man ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะกลายเป็นพวกของ Necromancer ไปแล้วเพราะหัวไมค์เป็นสีเขียวเหมือนกัน พี่แกเล่นจากพวก Cameraman ที่ยังไม่รู้ตัว แถมยังยกพวก Cameraman ขึ้นมาบังอีกด้วยทำให้พี่คิริโตะไม่สามารถยิงปืนใส่ได้ แต่ก็มี Cameraman คนหนึ่งที่อ้อมไปทางด้านหลัง ก็จะยิงปืนใส่เขาให้ แต่ดูเหมือนว่ามันจะทำให้พี่แกโกรธครับ พี่แกก็เลยเอา Cameraman ทั้งสองตัว กระแทกใส่กันก็จะโยนไปใส่พี่ Cameraman ตัวข้างหลัง พี่คิริโตะก็เลยใช้จังหวะนี้ ในการยิงปืนเลเซอร์สวนไป แต่ดูเหมือนว่าจะไม่สะทกสะท้านเลยครับ แถมพี่แก ยังโยน Cameraman อีกตัวลงไปที่พื้นอีกด้วย เมื่อพี่คิริโตะเห็นว่าแค่ปืนเลเซอร์เอาไม่อยู่ ก็เลยหยิบกระดาษทิชชู่ที่เป็นระเบิดขึ้นมากะจะปายัดไปซะเลย แต่ก็โดนพี่ไมโครโฟนแมนที่วิ่งมาจากไหนไม่รู้ วิ่งชาร์จเต็มกำลัง ชนจนพี่คิริโตะกระเด็น ลงไปนอนกองกับพื้นจนไฟช็อต แต่โชคยังดีครับที่ไม่เป็นอะไรมาก พี่แบ็กสปีกเกอร์แมนที่ตามมาสมทบ ก็ได้เดินมาเพราะก็เอาหูฟังมาให้พี่คิริโตะครับ ซึ่งพี่คิริโตะก็รับมาแต่โดยดี โดยพี่แบ็กสปีกเกอร์แมนก็จะมองไปที่คนที่วิ่งชาร์จชนใส่พี่คิริโตะอีกด้วย แต่ดูเหมือนสภาพพี่ไมโครโฟนแมนจะไม่ไหวแล้วนะครับ ไฟลุกท่วมตัวเลย แถมยังแขนขาดอีกข้างด้วย พี่แบ็กสปีกเกอร์แมนก็เลยหยิบมีดคู่ขึ้นมา แถมยังเอียงคอและหมุนคอไปรอบๆ หลังจากนั้นก็ตั้งท่าเตรียมสู้ ก่อนจะกระโดดด้วยแรงดันคลื่น sonic wave เข้าใส่พี่ไมโครโฟนแมนเต็มๆเรียกได้ว่าน่าจะจุกเลยครับช็อตนี้ ซึ่งตัวของพี่ไมโครโฟนแมนก็จะล้มลงตุยเย่ไป หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าพี่ลาร์ดไมโครโฟนแมนได้จัดการพี่ลาร์ด Cameraman ไปเรียบร้อยแล้วแหละครับ พี่คิริโตะที่ใส่หูฟังเรียบร้อย ก็ได้เดินมาสมทบกับพี่แบ็กสปีกเกอร์แมนซึ่งเตรียมจะต่อสู้กับพี่ลาร์ดไมโครโฟนแมนแต่ในจังหวะนั้นเองอยู่ดีๆพี่ลาร์ดสปีกเกอร์แมนก็กระโดดลงมาจากเขา jump scare ซะพี่ไมโครโฟนแมนตกใจจนหันกลับไปมอง ซึ่งพี่ลาร์ดสปีกเกอร์แมนก็จะอัดคลื่นเสียง sonic wave ยัดเข้าใส่ตัวของพี่ลาร์ดไมโครโฟนแมนเต็มๆ จนนั่งลงไปกองปวดหูกันเลยทีเดียว พี่คิริโตะได้ใช้จังหวะนั้น ในการใช้ jetpack บินไปแล้วเอาระเบิดกระดาษทิชชู่แปะเข้าไปที่คอของพี่ลาร์ดไมโครโฟนแมนเต็มๆก็จะใช้ jetpack บินกลับมา หลังจากที่คลื่น sonic wave สงบลง พี่ลาร์ดไมโครโฟนแมนก็จะร้องเสียงหลงเลยแหละครับก่อนที่จะตูมระเบิดตุยเย่ไปหวันเรียบร้อย หลังจากจัดการปัญหาเสร็จพี่คิริโตะก็ไม่รอช้า บินไปที่ประตู และใช้ฝ่ามือเพื่อสแกนลายนิ้วมือ ในการเปิดประตูนั่นเองครับ โดยที่เราจะเห็นว่าหลังจากที่ประตูได้ค่อยๆ เปิดออก จะมีพวกสปีกเกอร์แมนที่มาสมทบกับพี่คิริโตะเต็มไปหมด แถมด้านหลังยังมีเฮลิคอปเตอร์สปีกเกอร์ลำใหญ่อยู่อีกด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆ ซึ่งทุกอย่างที่ดูเหมือนกำลังจะราบรื่น อยู่ดีๆ ก็มี mutant Skibidi Toilet ที่มีกรงเล็บ แถมด้านหลังยังมีหัวไมโครโฟน บินมาเกี่ยวหัวของพี่ลาสปีกเกอร์แมนหลุดไปเรียบร้อย แถมตัวของมันยัง landing ลงมายิ้ม ก่อนจะพุ่งตัวเข้าไปในควันไฟหลังประตูอีกต่างหาก แม่นี่มันเยาะเย้ยกันชัดๆ ซึ่งตัวของพี่สปีกเกอร์แมน พี่แบ็กสปีกเกอร์แมน และพี่คิริโตะกำลังจะวิ่งตามไป แต่ในจังหวะนั้นเอง พี่คิริโตะก็หันมาเหลือบมองเจอไม้ดูดซ่วม ซึ่งตัวของพี่แกก็จะเดินเข้ามาหาไม้ดูดซ่วมอย่างรวดเร็ว เหมือนเป็นของที่คุ้นเคยเลยแหละครับ แล้วก็เหมือนจะใช้มือทำท่าจะหยิบไป ก็จบไปแล้วนะครับ กับ The Skibidi War แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ